กินแมยำปลาดุกฟูสุดแซ่บนะ ก็แซ่บอยู่ไปลุย สวัสดีจ้าแล้วก็พบกับเฮียกับช่องกินเฮียกินกับเฮียกินแบบพี่เฮีย เมนูยั่วตอนดึกว้าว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  อะไรนะเหรอ ยำปลาดุกฟูนั่นเอง เหมือนปลาดุกฟูป่ะมันเป็นก้อนอ่ะเขาให้มามันก็แบบม้วนกันเป็นก้อนแล้วอ่ะแบบเนี้ย <laughs> เป็น ปลาดุกอุยฟูนะจ๊ะหลังจากกลับบ้านที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะช่วงประมาณตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะมีขายหกสิบบาท ก็มาดูกันว่ามันจะอร่อยแซ่บนัวขนาดไหนก็เพราะว่าเรามากินยั่วใครเปิดตอนกลางคืนก็ อือมา ถั่วก็ผ่านแล้วเนี่ยแค่ถั่วก็ผ่านแล้ว กรอบใหม่ พริก ต้องหักดู อืม ก็กรอบอยู่ <laughs> นี่สองห่อนะสองชุดสองชุด อืม อืม จากรสสัมผัส ต้องแกะเพิ่ม <laughs> อืม ได้ น้ำจิ้มอยู่ในเอ่อชิมก่อน ระดับเจ็ด อร่อยอยู่แต่ไม่อร่อยมาก ก็มีมะม่วงหอมให้พร้อมพร้อมครบลงห่อเดียวพอ ลุยเด้อสัว ลุยจะลุยเด้อ อืม อืม เราจะไม่คลุกเคล้านะ อืม ฮ่า อืม อืม มันเป็นเมนูกินเล่นอ่ะเนาะ หรือว่าเป็นเมนูหลัก อืม อร่อย อืม อืม กินเข้าไปกับพริก ได้ ถั่วหน่อยพริกหน่อย อืม ก็กินแซ่บเลย แต่แบบ เนี่ยเคยกินเอ่อที่เขาทอดอ่ะ แล้วแบบ ที่แบบ อร่อยเลยนะคือกลิ่นปลามันหอมมากไม่รู้ว่าเขาแบบ เอามันปลาลงไปทอดด้วยหรือเปล่าอ่ะ คือมันแบบมันหอมอ่ะบอกไม่ถูก อย่างเงี้ย คือมันกรอบ แต่เราไม่ค่อยได้กลิ่นปลาเลย เขาบอกว่าวิธีการทำอ่ะอาจจะเอาแป้ง พวกแป้งขนมปัง ลงไปด้วย ตอนที่เราป่นเนื้อปลานะ มันจะช่วยทำให้อันนี้กรอบขึ้น เพราะฉะนั้น มันก็จะมี แป้ง อยู่ด้วยหรือเปล่า กลิ่นปลามันเลยแบบ จางๆ อืม อื่นอะไรใดๆ ไม่เท่ากับกินกับผัก พลาดผักคือพลาดอรรถรส อืม มาก ถึงไม่ดีที่สุด อืม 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 นอกจากปลาช่อน ปลาดุก มีใครเคยเอาปลาอื่นมาทำไหม ปลานิล ปลาทับทิม รู้สึกว่าน้ำจิ้มเราจะไปไม่ถึงเราต้องเพิ่มสักหน่อย แต่จะได้ไปถึง นะ ไปถึงไหน ถึงไหนก็ถึง ให้มันชื้นๆหน่อย ดี โอ้อืม ถั่วแบบ ให้นึกถึง เนื้อปลา ที่ฟู แข็งเป็นไตอืม ก็พอกรอบเข้าไปแล้ว นุ่ม ฟูแล้วก็ แป้ง <laughs> อืม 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 อ้าว เอาเรื่องไหน อืม มันถักนี้เหรอ อืม โอ้ย โอ้ย อืม โอ้ย เรามาลองห่อดู ไม่ว่าผักอะไรก็ตามเออ ผักสลัดเนี่ยไม่ว่าอยู่กับอะไรก็ตามห่อได้ ทุกอย่าง บนโลกใบนี้ หรือจะเถียง นี่ เคี้ยวจน <laughs> เมื่อยกะ อืม ขอเผ็ด ขอเผ็ดนิดนึง อืม อ่ะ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  อืม กงกุกกอกงอก อืม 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 เมื่อย เมื่อยกราม เรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะ ยั่วนานไปแล้ว ปลาดุกฟูนะจ๊ะ รสเด็ดนะจ๊ะเบ็ดวิ รสเด็ดเพชรบุรีนะจ๊ะ <laughs> สีเพชรบุรีก็คืออยู่ในระดับเจ็ดกินได้นะจ๊ะเขาขายช่วงประมาณช่วงกลางวันหกสิบบาทนะถุงหนึ่ง ก็กินกำลังดีไม่ต้อง สารแหนซื้อมาสองกล่องเออสองห่อนะก็ให้มันดูแบบยั่วๆหิวๆนะอืม อืม <laughs> แล้วคลิปต่อไปนั้นเฮียจะมากินยั่วอะไรก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันนะจ๊ะอืม ไป ไปหาปลาแถวๆในตู้ออกมา มาสับเอาเนื้อออกมาถ้าเราทอดกรอบดีๆนะ ก้างก็ลงไปด้วยเพราะว่า มันก็จะหอมอร่อยนะจ๊ะ อืม บายจ้ะน้อยเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย